พลากรหนุ่มใหญ่ชาวกรุงเทพทำงานบริษัทเอกชน เขาเบื่อชีวิตซ้ำๆในเมืองที่เต็มไปด้วยแสงสีและความวุ่นวาย จึงตัดสินใจออกเดินทางมาภาคอีสาน เพื่อหาประสบการณ์ใหม่ๆ ความฝันของเขาคือการได้ลองนั่งห้างล่าสัตว์ แบบที่เคยเห็นในนิตยสารเก่าๆ เกี่ยวกับการผจญภัยในป่า เขาคิดว่ามันคงน่าตื่นเต้น ได้ใช้ชีวิตดิบๆ ใกล้ชิดธรรมชาติ เขาได้ติดต่อกับพรานชื่อเสียงเลื่องลือในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง พรานคมกริต ชายวัยกลางคนผู้เงียบขรึม แต่มีดวงตาที่แฝงความเก๋าและความลึกลับ พลากรเชื่อว่าหากได้ไปกับพรานคนนี้ จะต้องได้ประสบการณ์จริงแท้แน่นอน หมู่บ้านที่พลากรมาถึงตั้งอยู่เชิงเขา ล้อมรอบด้วยป่าลึกและทุ่งนา ชาวบ้านมองเขาด้วยสายตาแปลกๆ เมื่อรู้ว่าเป็นคนเมืองกรุงที่อยากมาล่าสัตว์ หลายคนพยายามห้ามปราม แต่เขาไม่สนใจ ในที่สุด พลากรก็ได้พบกับพรานคมกริตตัวจริง ดูต่างจากที่จินตนาการไว้มาก ไม่ใช่ร่างใหญ่กำยำ แต่เป็นร่างสูงผอม ใบหน้าคมเข้ม และเต็มไปด้วยร่องรอยประสบการณ์ พรานมองพลากรเพียงแวบเดียว และพูดเสียงเรียบๆ ถ้าอยากไปจริงๆ ต้องเตรียมใจไว้ด้วย ป่าแถวนี้ไม่ใช่ทุกคนที่เข้าไปแล้วจะได้กลับออกมา เช้าวันต่อมา พรานคมกริตพาพลากรตรวจสอบสัมภาระ มีปืนไรเฟิลกล้องส่องทางไกล มีดไฟฉาย และเสบียงพื้นฐาน พรานเตรียมของเพิ่ม คือตะเกียงน้ำมัน ด้ายแดง ขวดน้ำมันหอม และมีดพร้าเก่าๆ ที่ดูไม่ธรรมดา พลากรแปลกใจจึงถามว่าของพวกนั้นมีไว้ทำไม พรานเพียงตอบสั้นๆว่า ของบางอย่าง ไว้ใช้กับสิ่งที่ไม่ใช่สัตว์ คำตอบนั้นทำให้พลากรขนลุกขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว การเดินป่าเริ่มต้นขึ้น บรรยากาศร่มครึ้ม ต้นไม้สูงใหญ่บดบังแสงแดดเกือบหมด ระหว่างทาง พลากรเห็นเส้นทางเล็กๆ หลายสาย แต่พรานคมกริตไม่ยอมพาเข้าไปแม้จะดูใกล้กว่า ทางนั้นไม่ใช่ทางของคน พรานพูดพลางเดินเลี่ยงไปอีกด้าน พลากรเริ่มรู้สึกว่าป่านี้ไม่ธรรมดา มันเงียบเกินไป ไม่มีเสียงนก เสียงลิง หรือแม้แต่เสียงแมลงดังเหมือนป่าที่เขาเคยเห็นในทีวี มีเพียงเสียงฝีเท้าของพวกเขา และลมที่พัดเบาๆ หลังจากเดินเข้าป่าลึกหลายชั่วโมง ทั้งคู่ก็มาถึงห้างล่าสัตว์เก่าแก่ สร้างด้วยไม้ไผ่ผูกติดกับต้นไม้ใหญ่ พอขึ้นไปนั่งก็พอเห็นแนวลำธารไกลๆได้ พลากรตื่นเต้นที่ได้เห็นของจริง เขาถ่ายรูปเก็บไว้หลายภาพ ก่อนจะถูกพรานเตือนเสียงเข้ม อย่าถ่ายมากนัก ของบางอย่างไม่ชอบให้คนเก็บภาพ น้ำเสียงพรานจริงจังจนพลากรเงียบลงทันที เมื่อความมืดเข้ามาปกคลุม พวกเขานั่งอยู่บนห้างท่ามกลางป่าเงียบสงัด พลากรคิดว่าคงจะได้ยินเสียงกวางหรือหมูป่าออกหากิน แต่กลับไม่มีเสียงอะไรเลย แม้แต่แมลงก็เงียบสนิท พรานคมกริตทำหน้าขรึมผิดปกติ เขากระซิบเบาๆว่า คืนนี้ ผิดปกติ ปกติป่าไม่เคยเงียบแบบนี้ เวลาผ่านไปกว่าชั่วโมง พลากรเริ่มได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆ คล้ายคนเดินอยู่รอบๆห้าง มันวนเวียนเหมือนกำลังเดินวนใต้ต้นไม้ที่พวกเขานั่งอยู่ หัวใจพลากรเต้นแรง เขาเผลอหยิบปืนขึ้นมาเล็ง แต่พรานรีบกดแขนไว้แล้วกระซิบเสียงเข้ม ห้ามยิงเด็ดขาด ไม่ใช่สัตว์ พลากรมองไปยังแสงจันทร์รางๆ แล้วต้องชะงักทันที เขาเห็นผู้หญิงคนหนึ่งในชุดขาวซีด เดินช้าๆ อยู่รอบโคนต้นไม้ ผมยาวปกหน้า ก้าวย่างเชื่องช้าไม่ผิดจากคน แต่เต็มไปด้วยความผิดปกติ บรรยากาศรอบกายเย็นยะเยือกลงทันที พลากรตัวแข็งขยับแทบไม่ได้ จากความเงียบกลับมีเสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้น มันไม่ใช่เสียงเดียว แต่เป็นหลายเสียง ล้อมรอบห้างจากซ้ายไปขวา ราวกับมีคนหลายคนซ่อนอยู่ในเงามืด เสียงนั้นทำให้เลือดในกายพลากรแข็ง เขาแทบอยากกระโดดลงหนี แต่พรานจับแขนแน่นแล้วส่ายหน้าอย่างจริงจัง ผู้หญิงชุดขาวค่อยๆหยุดเดิน เงยหน้าขึ้นช้าๆ ดวงตาดำสนิท และยิ้มบิดเบี้ยวอย่างน่าสะพรึง กลิ่นเหม็นสาบโชยขึ้นมาอย่างรุนแรง พรานคมกริตกระซิบกับพลากรว่า ห้างนี้ไม่ใช่ห้างของคน แต่เป็นของพวกเขา จากนั้นก็เริ่มพึมพำบทสวดโบราณ เสียงรอบข้างยังคงดังไม่หยุด แต่เหมือนบางสิ่งกำลังโกรธจัดที่ถูกขัดขวาง ผู้หญิงชุดขาวที่ยืนอยู่ใต้ห้าง ค่อยๆเงยหน้าขึ้นมาเต็มที่ พลากรแทบหัวใจหยุดเต้น ดวงตาดำสนิท ไม่มีตาขาวเลยแม้แต่น้อย ริมฝีปากฉีกยิ้มกว้างผิดหน้า แสงจันทร์ส่องให้เห็นร่างซีดโงนเงน ราวกับซากศพเดินได้ พลากรหายใจติดขัด รู้สึกเหมือนมีบางสิ่งมากดทับหน้าอก จนแทบหายใจไม่ออก เหมือนมือล่องหนบีบคอเขา เขาพยายามร้อง แต่ไม่มีเสียง พรานคมกริตสบถเบาๆ ก่อนชักมีดพร้าเก่าออกมา ฟันลงกับเสาห้างไม้ไผ่พร้อมเปล่งเสียงคำรามก้องจนสะเทือนทั้งป่า ราวกับเสียงนั้นปลุกให้ทั้งผืนป่าตื่นขึ้นมา
ทันใดนั้น เงารอบๆก็แตกกระจาย เสียงหัวเราะหยุดลง หญิงชุดขาวหายวับไป เหลือเพียงกลิ่นสาบเหม็นรุนแรงติดอยู่ในอากาศ พลากรหอบหายใจแรงเหมือนเพิ่งรอดตาย เมื่อฟ้าเริ่มสาง พลากรรีบพูดว่า เขาอยากกลับหมู่บ้านเดี๋ยวนี้ แต่พรานส่ายหน้า ถ้าออกไปตอนนี้พวกมันจะตามไปถึงบ้าน พรานบอกว่าจะต้องอยู่ต่อและทำพิธีบางอย่างก่อน ไม่เช่นนั้น วิญญาณที่ล้อมเมื่อคืนจะไม่ปล่อยพวกเขาไปง่ายๆ คำพูดนั้นทำให้พลากรยิ่งหวาดหวั่น แต่ก็ไม่มีทางเลือกนอกจากเชื่อฟัง เย็นวันต่อมา พรานคมกริตพาพลากรไปยังห้างอีกแห่งที่ใหม่กว่า อยู่ลึกเข้าไปอีก หวังว่าที่นี่จะปลอดภัยกว่า แต่ความเงียบอันผิดปกติก็กลับมาอีกเช่นเคย พอตกดึก เสียงฝีเท้าก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้หนักแน่นกว่าเดิม เหมือนมีหลายคนกำลังเดินวนรอบห้าง บางครั้งมีเสียงเคาะไม้เบาๆดัง ก๊อกก๊อกก๊อก ใต้ที่นั่งของพวกเขา ทันใดนั้น เสียงผู้หญิงหวานๆดังขึ้นจากใต้ห้างว่า พลากร ลงมาสิ ฉันรอเธออยู่ หัวใจพลากรแทบหยุดเต้น เขาไม่เคยบอกชื่อให้ใครในป่านี้เลย เสียงนั้นเอื้อนเอ่ยชื่อเขาชัดถ้อยชัดคำราวกับรู้จักกันมานาน เขากำปืนแน่น ตัวสั่นเทิม ขณะที่พรานคมกิจหันมามองด้วยสายตาจริงจัง อย่าตอบ อย่ามองลงไป จู่ๆก็มีมือซีดเสียว ผอมโซโผล่ขึ้นมาจากช่องว่างใต้ห้าง พยายามคว้าขาพลากรไว้ เขาสะดุ้งจนเกือบตกลงไป โชคดีที่พรานคว้าแขนไว้ทัน มือผีหายไปในเสี้ยววินาที ทิ้งรอยชื้นเย็นบนกางเกงพลากร เขาก็มองก็เห็นเป็นคราบเละๆเหมือนดินโคลนผสมเลือดติดอยู่ พรานรีบหยิบตะเกียงน้ำมันออกมาจุด เปลวไฟสีอมสว่างขึ้นทันที เผยให้เห็นร่างเงาหลายสิบยืนล้อมรอบห้าง ทุกตัวตาเป็นสีดำสนิทเหมือนกันหมด พอแสงไฟแตะพวกมัน ร่างเหล่านั้นค่อยๆ ถอยหายไปในความมืด แต่ยังคงส่งเสียงหัวเราะโหยหวนสะท้อนอยู่ในหูพลากร พรานคมกิจบอกว่าต้องทำพิธีเดี๋ยวนี้ ไม่อย่างนั้นทั้งคู่จะไม่รอด เขานำไก่ที่เตรียมมาเชือดตรงโคนต้นไม้ เลือดสดไหลลงดิน พรานใช้มีดพร้าวาดวงตะวันและดวงจันทร์บนพื้น พร้อมสวดคาถาโบราณเสียงหนักแน่น ลมแรงพัดวูบมา กิ่งไม้ไหวระเดือเหมือนมีใครหลายคนสั่นสะเทือนทั้งป่า พลากรรู้สึกเหมือนมีร่างนับถ้วนยืนมองอยู่รอบตัว แต่ไม่อาจก้าวเข้ามาในวงพิธีได้ หลังพิธีจบ ความเงียบสงัดกลับคืนมา ฟ้าสางอย่างเชื่องช้า พลากรแทบไม่ได้นอนทั้งคืน เขามองพรานคมกิจที่หน้าซีดลงอย่างเห็นได้ชัด ราวกับเสียพลังงานมหาศาล พรานพูดด้วยเสียงแผ่วว่า ตอนนี้พวกเขายอมปล่อยแล้ว เราออกได้ พลากรไม่รอช้า รีบเก็บของแล้วเดินตามพรานคมกรีดออกจากป่า ด้วยหัวใจเต้นแรงตลอดทาง เมื่อกลับถึงหมู่บ้าน พลากรรู้สึกเหมือนตัวเองเพิ่งกลับมาจากนรก เขาเอ่ยถามพรานคมกิจว่า แท้ที่จริงแล้วสิ่งที่พวกเขาพบคืออะไร พรานมองด้วยสายตานิ่ง แล้วพูดว่า บางห้างสร้างขึ้นโดยคนเพื่อล่าสัตว์ แต่บางห้างถูกสร้างขึ้นเพื่ออย่างอื่น พวกนั้นไม่ต้องการให้คนเข้าไปนั่ง จำไว้นะ ถ้าเจอห้างเก่าในป่า อย่าเข้าไปเด็ดขาด คำพูดนั้นฝังในใจพลากรไปตลอดกาล เขารู้ทันทีว่า การผจญภัยครั้งนี้ไม่ใช่สิ่งที่จะเล่าอย่างภาคภูมิ แต่เป็นฝันร้ายที่เขาจะไม่มีวันลืม